วันนี้จะพาเช็คราศีนะคะ ห้าราศีใดนะคะ ที่จะเจอเนื้อคู่ช่วงนี้นะคะ มีราศีอะไรบ้างนะคะอ่ามาดูกันนะนะคะ ราศีที่หนึ่งที่จะเจอเนื้อคู่นะคะอ่าราศีที่หนึ่งคือ ราศีพฤษภนะนะคะ มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ช่วงนี้นะคะ ใครที่ใครพฤษภบ้างนะคะ มีโอกาสนะคะ ราศีที่สองอ่าราศีที่สองราศีเมษนะคะ ท่านใดราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ท่านมีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่นะคะอ่าสองราศีและราศีที่สามนะคะ ราศีใดที่จะเจอเนื้อคู่ราศีธนูนั่นเองนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดธนูมีโอกาสแล้วนะ ที่ท่านจะได้เจอเนื้อคู่นะคะอ่าราศีที่สี่อ่าราศีสิงห์นั่นเองนะคะ หนุ่มสิงห์สาวสิงห์รู้ตัวหรือเปล่าว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่แล้วนะนะคะอ่าราศีที่ห้าราศีสุดท้ายใครเอ่ยว้าวนะคะ ราศีสุดท้ายที่จะเจอเนื้อคู่นะคะ ก็คือราศีตุลนะคะ สาวตุลหนุ่มตุลคุณมีโอกาสเจอนะคะอ่าเนื้อคู่นะสำหรับทั้งห้าราศีนะคะ ขอให้ท่านนะคะ เจอรักที่ดีเจอรักที่มั่นคงนะ ขอให้เจอรักแท้ทั้งทั้ง ห้าราศีเลยนะคะ